สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Lord of Fallen นะครับ Lord of Fallen เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมแนว Dark Soul นะครับ หรือ Dark Fantasy นะฮะ Lord of Fallen เนี่ยผลิตโดยค่าย City Interactive นะครับ เป็นหนึ่งในค่ายที่มีผลงานดังมากมาย เช่น Sniper Ghost Warrior แล้วก็เกม Terrorist Takedown นะครับ รวมถึงเกม Code of Honor ที่ผมเคยพูดในช่องผมไปแล้วนะครับ Lord of Fallen เนี่ยเป็นอีกวิดีโอเกมหนึ่งแนว Dark Soul หรือแนว Soul Like นั่นเองนะครับที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ จะมีพาราดอนที่ชื่อว่า Dark Crusader เนี่ยที่คอยพิทักษ์โลกจากปีศาจร้ายนั่นเองนะฮะ โดยเปิดเกมมาเนี่ยเราจะได้เห็นฉาก cutscene ว่ามีหนึ่งในสมาชิก Dark Crusader เนี่ยพยายามจะจัดการหัวหน้าของเหล่าปีศาจนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับโชคร้ายที่เขาล้มเหลวในภารกิจนั้นทำให้ตัวเราเนี่ยต้องได้รับบทนะครับ แน่นอนแหละถ้ามาสำเร็จเนี่ยก็คงไม่มีเกมให้เราเล่นต่อนะ จากที่พระเอกสมาชิก Dark Crusader นะครับพลาดท่าให้กับหัวหน้าของเหล่าปีศาจนะฮะ ดูเหมือนว่าจุดสำคัญของเนื้อเรื่องในเกมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตะเกียงศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ตะเกียงเนี่ยสามารถดึงพลังวิญญาณออกมาได้นะครับและพาคนเนี่ยเข้าสู่โลกแห่งความตายได้นะฮะหลังจากที่หัวหน้ากิลด์ Dark Crusader เนี่ยพลาดท่านะครับ ตะเกียงนี้ก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญในเกมนี้นั่นเองนะฮะก็จากที่บอกไปนะครับมันเป็นเกมแนวแนว Dark Souls เพราะฉะนั้นการที่คุณตายเนี่ยคุณจะไม่ได้ตายจริงๆนะครับก็จะฟื้นคืนได้เรื่อยๆนะครับแล้วต้องไปเอาชนะบอสจนกว่าคุณจะชนะได้นั่นเองนะฮะเรื่องที่น่าเศร้านะครับเมื่อสมาชิก Dark Crusader รู้ตัวจะแพ้เนี่ยก็เลยโยนตะเกียงศักดิ์สิทธิ์ลงไปนะครับและสุดท้ายเนี่ยตะเกียงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คงไปเลือกเราหนึ่งในซากศพขึ้นมาทำหน้าที่ต่อนั่นเองนะฮะเด่นของเกมเอ่อ Lord of Fallen เนี่ยก็คือมีคลาสให้เลือกมากมายหลายคลาสนะครับไม่ว่าจะเป็น Dark Crusader Hollow Knight Ordinal Warwolf Partisan Mondstadt Infantry นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเล่น Mondstadt Infantry เพราะเป็นสายหอกนั่นเองนะครับนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือตะเกียงเนี่ยหล่นลงมาที่เรานะครับ และตะเกียงก็ทำเลือกเราเนี่ยเป็นผู้ถูกเลือกนั่นเองนะครับ จุดขายของเกม Lord of the Fallen เนี่ยเขาเคลมไว้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยทำโดย Unreal Engine ไฟว์ เพราะฉะนั้นกราฟิกในเกมเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับก็สวยจริงๆ เพียงแต่ว่าอีกจุดเด่นหนึ่งที่เขาขายก็คือเขาบอกว่ามันจะเป็นเกมทวิโลกหรือ Dual World นะครับก็คือมันจะมีโลกแห่งความเป็นและโลกแห่งความตาย ซึ่งโลกสองโลกเนี่ยจะเชื่อมโยงกัน การจะแก้ปริศนาในโลกความเป็นจริง เช่น การจะผ่านทางต่างๆเนี่ยเราต้องเข้าไปในโลกอีกมิติหนึ่งนั่นผ่านตะเกียง โลกหลังความตายเนี่ยนะครับเราเข้าไปแล้วเนี่ยสภาพต่างๆจะเปลี่ยนไปนะครับ บางทางเข้าเนี่ยจะเข้าไม่ได้ในโลกความเป็นจริง เราต้องเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเป็นเกมแนวทวิทวิโลกหรือ Dual World นะครับที่เป็นจุดขายของเกมนี้เลย เกมเนี่ยจะพาเราไปสู่โลกมิติแห่งความตายนะครับที่จะเราเราจะได้เห็นเกมการเล่นต่างๆ ที่แตกต่างไปจากอีกโลกหนึ่งนะครับเป็นอีกมิติที่ทับซ้อนกัน รูปแบบการเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่เกมอะไรที่มันซับซ้อนนะครับเป็นรูปแบบการเล่นเกมแนว Dark Souls นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Dark Souls เนี่ยเกมเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เกมแนวแบบ ต่อสู้ง่ายๆเหมือน Assassin's Creed หรือว่า Skyrim อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเกมที่ต้องอาศัย การหลบหลีกศัตรูนะครับ การ parry การป้องกันนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความเร้าใจ แล้วก็ได้ขุมพลังอย่าง Unreal Engine เนี่ยทำให้เกมเนี่ยมีความน่าสนใจ